เขาเป็นร้านใหญ่ร้านดังไงร้านอาหารทะเลด้วยนะคนก็เต็มนะทุกคนเราก็คือคนเราก็กินแค่อิ่มแหละนะก็พอดีจังหวะคุณโรสกลับไปลุงเดินมานะคุณโรสก็บอกเอ้ยทำไมสั่งครึ่งโลเอาเต็มตัดเต็มไปเลยอ่าจัดเต็มไปเลยก็เลยสั่งคุณโรสก็เลยสั่งเป็นแบบว่าหนึ่งโลไปเลยเอาชุดใหญ่ชุดใหญ่อ่ะตัวใหญ่ไปเลยเอาตัวใหญ่สุดเลยแล้วก็อ่าหนึ่งโลนะหนึ่งโลที่กุ้งที่ผ่าเป็นครึ่งตัวนะเราก็ราคาเราก็เลยไม่ได้ดูว่าเท่าไหร่แล้วก็คุณโรสเป็นคนจ่ายด้วยนะแต่ลุงก็คิดว่ามันแพงอ่ะที่ว่าพันกว่าสองพันนั่นแหละ ขนาดครึ่งโลยังแพงเลยนะเด็กน้อยเขาก็สั่งเป็นนะเขารู้จักสั่งนะเขาสั่งแบบกุ้งครึ่งโลกุ้งเผาครึ่งโลแบบนี้เขาสั่งน้ำมันก็สั่งผัดหอยลายจานหนึ่งนะก็ไม่ได้สั่งอะไรมากนะป้าก็ไม่ได้สั่งก็สั่งข้าวถุงหนึ่งก็กินกับลูกก็ได้แล้วแต่คนรถมาก็เลยว่าเออนานๆทีเด็กๆมาเจอกันนะก็เลยเลี้ยงเด็กๆนะทุกคนเราก็ไม่ได้กินอะไรมากนะก็เลยลุงพอลุงมาลุงก็สั่งไอ้โป๊แตกหม้อหนึ่งแล้วก็ป้าก็สั่งหมึกนึ่งมะนาวอ่าชุดหนึ่งอ่าเมนูหนึ่งนะทุกคนเออก็มีอยู่แค่นั้นแหละแล้วก็คุณรถก็บอกว่าอ่า <coughs> เด็กๆมาทั้งทีนะไหนๆกินกุ้งเผาแล้วลองกินไหมเออกุ้งที่แบบตัวใหญ่ๆเนี่ยน้ำมันก็บอกว่ามันแพงไปอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกมันแพงนะอะไรเงี้ยก็ว่านานๆครั้งหนึ่งในชีวิตเรากินลองดูซิว่าชาติเป็นยังไงอะไรเป็นยังไงนะทุกคน อืมแต่ว่าเด็กๆเขาคิดว่ามันเป็นแบบเอ่อผ่าตัวมาแล้วแบบต้องใส่แบบซีฟู้ดหรือเขาเรียกว่ากินอะไรเนาะภาษาวัยรุ่นเขาเรียกอะไรไม่รู้อ่ะแต่มันมาแล้วมันมีใส่ชีสด้วยอะไรอย่างเงี้ยเออเขาก็บอกเอ้ยมันออกในตะวันออกนะกุ้งก็แพงมากนะทุกคนจริงๆก็ตัวหนึ่งสามพันเก้าอ่ะกุ้ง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 มังกรนะสามพันเก้าตัวเดียวนะทุกคนนะก็ คุณบอกว่าไม่เป็นไรครั้งหนึ่งในชีวิตแล้วก็เพิ่งมาเจอกันได้มาเจอกันนะแต่คนก็ที่ทำคลิปเนี่ยไม่ได้กินหรูอยู่แพงอะไรก็มีผู้ใหญ่ใจดีเลี้ยงมี เอฟ ซี ใจดีเลี้ยงนะทุกคนก็เรียกว่ามิตรภาพนะมิตรภาพยานคงจะไม่เคยได้รู้จักใช่ไหมหรอความว่ามิตรภาพความที่แบบมีคนรักนะคะแล้วก็มีคนเอ็นดูอ่ะนะมีเรื่องดีๆแบบเนี้ยยานไม่มีใช่ไหมไม่มีใช่ไหมป้าข้างบ้านนะไอ้ตรงๆเลยแล้วกันนะเมื่อพูดถึงเราเราก็ตรงๆแล้วกันนี่เด็กเขากินยังอิจฉาเด็กเลยอยู่จนแก่มาขนาดนี้แล้วกุ้งก็คงจะกินมาหลายทีนับภาษาเรื่องกุ้งแค่นี้ก็เอามาคุยเอามาพูดไม่มีเรื่องจะพูดใช่ไหมเออไม่ต้องไปพูดให้ลุงหรอกว่าลุงไลฟ์พูดอะไรก็ไม่รู้อะไรประมาณนี้ฉันงงฉันงงจริงๆตัวเองอยากมารู้เรื่องของเขาแต่จริงๆเขาจะพูดอะไรเรื่องของเขาแหละนะแต่ว่าตัวเองน่ะหูป้าข้างบ้านมันชอบเสือกไง ชอบเสือกอยากรู้ไปนะอยากกินกุ้งไม่เคยได้กินใช่ไหมไม่เคยมีคนที่รักซื้อให้กินใช่ไหมคนเราเนี่ยมันแบบเราเจอคนที่รักคนที่แบบเอออยากให้เราได้กินสิ่งดีๆอะไรที่มันดีๆคนนะก็เป็นความเอื้ออาทรนะนานๆเจอกันนะเจอครั้งหนึ่งก็ให้ลองไปนะอาจจะมีใหญ่กว่านี้ก็ได้นะรอดูช่วงปิดเทอมสินะขนาดพากินกุ้งแค่วันเนี้ยยานยังช็อกขนาดนี้เลยนะช่วงปิดเทอมอ่ะ ถ้าหากที่มันอลังการกว่านี้ เตรียมเข้า ไอ ซี ยู ได้เลยนะเนี่ย <laughs> นะนี่วันนี้ป้าไม่สบายนะเสียงออกจมูกหน่อยๆก็คือเพิ่งฟื้นเพิ่งฟื้นนะเพิ่งฟื้นไข้เพิ่งฟื้นไข้ การถ่ายคลิปถ่ายอะไรเนี่ยนะทุกคนเราขอบคุณหลังไมค์แล้วก็ขอบคุณแล้วเราก็ต้องขอบคุณหน้าไมค์ด้วยให้รู้ว่าใครเป็นคนเลี้ยงเราเพราะอาหารมื้อนี้มันโหมื้อหนักเลยเหมือนกันกระเป๋าคนโลก็เบาแว่วเลยนะเออจริงลุงยังดุเลยเออป้าไม่หารคนโลตั้งแต่แรกเลยแล้วประมาณนี้นะป้าดุลุงดุป้าลุงดุป้าป้าก็ทำอะไรไม่ถูกเหมือนกันแล้วก็งะเหมือนกันเออแต่ก็ขอบคุณนะขอบคุณคุณโรสมากๆอ่ะอันนี้ขอบคุณอีกรอบนึงแล้วกันเพราะว่าขอบคุณรอบแรกก็คงจะแบบเออยานยังไม่เข้าใจความว่า เขาเขาให้เรามาแล้วก็ขอบคุณนะเป็นเป็นมิตรภาพดีๆนะก็อย่างที่บอกแหละยานไม่เคยได้รับยานก็เลยเกิดอาการมึนๆนิดนึงทำไมฉันไม่เคยได้รับอะไรเลยแบบนี้อะไรประมาณนี้นะป้าก็ว่านะเอ่อช่วงเวลาที่แบบมาพูดให้คนอื่นเนี่ยมาดูครอบครัวคนอื่นเนี่ยหันกลับไปดูครอบครัวลูกๆตัวเองจะเป็นลูกนอกไส้หรือลูกในไส้นะก็ก็หันกลับไปดูได้แล้วว่าเฮ้ยนะเขากินกุ้งเนี่ยมันเป็นเป็นอาหารเป็นกับข้าวที่ลงท้องมันมีประโยชน์กับร่างกายนะมันจะแพงไม่แพงก็เขาพาลูกๆเข้ามากินเด็กๆมากิน ก็เป็นเรื่องที่ดีนะเป็นเรื่องที่ดีไม่ใช่เรื่องที่เสียหายอะไรนะแต่ว่าก็หันไปดูลูกตัวเองบ้างนะนะวันๆก็แต่ละวันเนี่ยนะทั้งช้างทั้งเสือทั้งสิงห์เนี่ยมันทับกันเนี่ยมันหลายมันเยอะมากกว่าราคากุ้งอีกนะ นะ ไอ้ช้างเสือสิงห์กระทิงแรดมันรวมกันทับกันแต่ละวันแต่ละวันเนี่ยนะมันยิ่งกว่าราคากุ้งที่ลูกป้าไปกิน ไอ้ ที่พัทยาเมื่อกี้นี่มากเลยนะเออให้มีเวลาเวลาแล้วอีกอย่างหนึ่งพอกินเนี่ยกินก็กินให้ดูให้ลูกดูต่อหน้าต่อตาด้วยให้ลูกเห็นว่าว่ากินไอ้พวกที่มันไม่มีประโยชน์กับร่างกายนะ ดีไหมเนี่ยนะอะไรที่มันไม่ดีก็หัดไปสั่งสอนลูกบ้างไม่ใช่ว่าไปมัวมัวแต่มองสิ่งที่เขาทำอะไรมันดีๆแล้วก็ไปมองไปพูดให้มันดูไม่ดีเออเนี่ยแหละนะนิสัยนิสัยของคนข้างบ้านก็จะเป็นอย่างนี้แหละของตัวเองเนี่ยไม่ดูเลยนะเรื่องราวของตัวเองลูกหลานของตัวเองไม่ดูแลชอบไปติไปติงเรื่องราวลูกหลานของคนอื่นทั้งที่มันเป็นเรื่องที่ดีเออหัดมีมิตรภาพดีๆกับคนอื่นเขาบ้างเขาจะได้รักเวลาไปไหนมาไหนเขาจะได้เอ้าปายานมาแล้วเหรอมาเลี้ยงกุ้งมังกรหนึ่งตัวนะอะไรเงี้ยจะได้ไม่มีเวลาไปพูดเรื่องของคนอื่นเขาเด็กๆเขากินก็จะไปว่าเขาเลยมามาอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะเลี้ยงเออกุ้ง ไฟสักจาน <laughs> อ่านะจริงมิตรภาพมันสร้างเอาไว้นี่แหละการสร้างมิตรภาพดีๆเนี่ยมันก็ได้รับแต่สิ่งที่มันดีๆอืมเขาก็เลี้ยงอาหารดีๆนี่ต้องขอบคุณมากๆเลยนะนี่คือการสร้างมิตรภาพอย่าสร้างแต่ศัตรูให้มากบอกลูกบอกเต้าบอกตัวเองด้วยเอออย่ามัวแต่พาลูกหากินแต่ขี้เปลือกขี้โคลนหัดหากินของดีๆกับเขาบ้างมันดีต่อสุขภาพร่างกายบำรุงสมองด้วย อีกอย่างหนึ่งนะเวลาป้าไปไหนมาไหนเนี่ยเราก็มีถ้าเราไปออกนอกบ้านไกลๆเนี่ยเราก็ต้องนั่งรถตู้เพราะเรามีรถแค่นี้เราไม่ได้มีเครื่องบินหรือเราไม่ได้มีรถหรูหราอะไรมากมายเรามีอยู่แค่กระบะกับรถตู้นะถ้าไปหาลูกนะไปหาลูกไปไกลๆแล้วเดินทางไกลเราก็ต้องนั่งรถตู้ไปสามคนเราไม่เอายูทูบเบอร์หรือคนอื่นไปนะเราไปแค่เรานะพอค่าน้ำมันแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งนะบางทีบางครั้งเนี่ยนะเราก็เหมือนเหมือนที่ป้าบอกตอนต้นคลิปนะการมีมิตรภาพดีๆมีคนที่รักนะเราไปแล้วก็มีคนแบบหารค่าน้ำมันช่วยด้วยนะเอออันนี้ก็เป็นไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องที่ไม่ดีนะเป็นเรื่องที่ดีเพราะมีคนรักไงยานมีคนรักมีคนหักมีคนแพงยันฝึกเอาไว้จะดูเป็นตัวอย่างเอาไว้อย่ามัวแต่ไปตำหนิคนอื่นเขามากอย่าไปตำหนิคนโน้นคนนี้ที่มีคนรักเยอะยานต้องฝึกทำตัวแบบนี้บ้างก็ดีนะเวลามีคนรักเนี่ยมันจะมีความสุขนะไปไหนมาไหนก็จะมีคนช่วยสนับสนุนเออแบ่งเบานะจากค่าน้ำมันเท่านี้ก็เหลือไปครึ่งนึงอะไรเงี้ยเออมันเป็นคนเรียกว่าคนที่รักกันคนที่ห่วงใยกันเขาสนับสนุน ไปเมื่อกี้นี้ก็เมสุสนานะเอ่อช่วยค่าน้ำมันนะช่วยค่าน้ำมันสองพันอ่านี่เห็นไหมการผูกมิตรที่ดีการมีคนที่รักเนี่ยมันมีความสุขยานแก่แล้วนะก็หัดสอนลูกสอนหลานสอนตัวเองด้วยว่าการที่เรามีคนที่รักเนี่ยมันย่อมดีกับการมีคนที่เกลียดไม่ชอบนะ เห็นไหมดูตัวอย่างอย่างลุงพลป้าแตนสิเพราะว่ามีคนที่รักไงเวลาไปไหนมาไหนก็จะมีคนแบบ support มีคนเลี้ยงข้าวมีคนช่วยค่าน้ำมันเออมีคนให้ของขวัญมีมีคนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ดีๆทั้งนั้นเลยมีความรู้สึกดีๆ เนี่ยหันกลับไปสอนลูกตัวเองด้วยว่าการทำสิ่งที่มันดีๆเนี่ยย่อมมีจะมีคนรัก อืมผลออกมาก็จะดีอย่าดื่มหลายเหล้าเบียร์นะเออมันไม่ดีต่อสุขภาพไม่ดีต่อกระเป๋าตังค์ไม่ดีต่อลูกที่นั่งมองดูอยู่เออพฤติกรรมดีๆเนี่ยหัดทำให้ลูกเห็น จะทำแต่พฤติกรรมที่ไม่ดีให้ลูกเห็นมันจะเอาไปเป็นตัวอย่างต่อไปเนี่ยนะมันจะสั่งจะสอนลูกก็ยากเนี่ยหันกลับไปดูครอบครัวตัวเองอย่ามัวแต่เสือกเรื่องครอบครัวชาวบ้านเขาจะลืมไปดูครอบครัวตัวเองเดี๋ยวมันจะกลับไม่ได้ดึงไม่ได้กลับไม่ทันนะ ก็ในคลิปนี้ไม่มีอะไรมากมายเลย เออป้าข้างบ้านอยากกินกุ้งนะอยากรู้เรื่องชาวบ้านก็พูดคุยกันอันนี้ขนาดนี่ขนาดเป็นไข้นะเนี่ยนะเป็นไข้เพลียๆอยู่ แต่ก็วันนี้ไม่มีคลิปนะวันนี้ก็อาจจะยาวหน่อยอาจจะยาวหน่อยสำหรับคลิปเนี้ย